สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับชน2สูตรนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว7งวดนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกได้พินิจพิจารณากันนะครับ ว่าจะสมควรมาหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ สูตรที่1ครับ ใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วย7คงที่นะครับได้เท่าไหร่ บวกเดินหน้าไป5แต้มเลยนะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักพันนะครับหลักพัน1ครั้งบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งบวกด้วยหลักสิบเลขท้าย2ตัว2ครั้งนะครับบวกด้วย4คงที่นะครับได้เท่าไหร่ บวก2บวก2บวก1นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปชมกันครับงวดแรกครับ งวดแรกครับหลักแสนเท่ากับ9นะครับ9บวก7เท่ากับ16นะครับ16เดินหน้าไป5แต้มนะครับได้6 7 8 9 0 1นะครับ สูตรที่2ครับ หลักพันเท่ากับ3นะครับ3บวก0เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11นะครับ ได้1นะครับ1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6นะครับ ดูเลขที่ชนกันนะครับ ชนกันที่1กับ6นะครับ6ชนกันที่1กับ6ครับ1กับ6เลขออกเลยครับ116นะครับ เข้า6หน่วยนะครับ ต่อครับสูตรที่1 9บวก7เท่ากับ16นะครับ ได้6เดินไป5แต้มนะครับ6 7 8 9 0 1นะครับมันมี6ตัวครับ สูตรที่2ครับ0บวก2นะครับ0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8นะครับ ได้8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะครับ ดูเลขที่ชนกันครับ8กับ0นะครับ8กับ0เลขออกเลยครับ690นะครับ เข้า0ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับ สูตรที่1ครับ2บวก7นะครับ2บวก7เท่ากับ9นะครับ ได้9 0 1 2 3 4นะครับ สูตรที่2นะครับ5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ13นะครับ ก็ได้3 3บวก2เท่ากับ5นะครับ5บวก2เท่ากับ7 7 1เท่ากับ8นะครับ ดูเลขที่ชนกันครับ ชนกันที่เลข3นะครับ เลข3ตัวเดียวครับ เลขออกอะไรครับ593นะครับเข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับสูตรที่1ครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับ ก็ได้2นะครับ2 3 4 5 6 7นะครับ5ตัวครับ สูตรที่2ครับ0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12นะครับ ได้2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 2 4 6 7ครับ งวดนี้ชนกัน4ตัวเลยนะครับ2 4 6 7แล้วแต่สูตรครับอันนี้ชนกัน4ตัวครับ เลขที่ออก504ครับ เข้า4ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปนะครับสูตรที่1ครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับ ได้2 3 4 5 6 7ครับ สูตรที่2ครับ8บวก0เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14 4บวก4เท่ากับ8นะครับ8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะครับ เลขที่ชนกันครับ2กับ3นะครับ2กับ3 2กับ3นะครับ เลขที่ออก503นะครับเข้า3นะครับที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับสูตรที่1ครับ4บวก7เท่ากับ11นะครับ ได้1 1 2 3 4 5 6มีทั้ง6 6ตัวนะครับ สูตรที่2ครับ4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4นะครับ ได้4 4บวก2เท่ากับ6 2เท่ากับ8 8 1เท่ากับ9นะครับ เลขที่ชนกันครับ4กับ6นะครับ4กับ6 4 กับ 6 นะครับเลขที่ออก3 3 6นะครับ เข้า6ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ3บวก7เท่ากับ0นะครับ ได้0 0 1 2 3 4 5นะครับ สูตรที่2ครับ7บวก6เท่ากับ13 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11นะครับได้1 1บวก2เท่ากับ3 3 2เท่ากับ5 5 1เท่ากับ6นะครับ เลขที่ชนกันครับ1 3 5นะครับ1 3 5ชนกันที่1 3 5นะครับ เลขที่ออก0 4 1นะครับ เข้า1ที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่แล้วนี่นะครับ ต่อไปครับงวดหน้าเลยนะครับงวดวันที่16 สิงหาคม67นี้นะครับสูตรที่1ครับ4บวก7เท่ากับ11นะครับได้1 1 2 3เดินไปเลยครับ5ตัวครับ4 5 6สูตรที่2ครับ7บวก0เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ15 5บวก4เท่ากับ9นะครับ ได้9นะครับ9บวก2เท่ากับ11 1บวก2เท่ากับ3นะครับ3บวก1เท่ากับ4ดูเลขที่ชนกันครับ ชนกันที่1 3 4นะครับ1 3 4นะครับ1 3 4ชนกันที่1 3 4นะครับ หน่วยบนนะครับ1 3 4นะครับหน่วยบนครับงวดวันที่16ครับสิงหา67นี่นะครับ ชนกันที่1 3 4นะครับหน่วยบนครับ งวดวันที่16 สิงหา67นี้นะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ